สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว อยู่ในเฮือนเห็ดเนาะ สบายดีเลยติ
สบายดี เก็บเห็ดนะพี่น้อง เอาเลยบ่ตัวนี้
โอ้ย เอาโลดแล้ว บักใหญ่ๆหนึ่ง เก็บเอาสองมือติ
หลายเลย
หลายหั้นแหละ ทางฝั่งนั้นก็ยังหลายอยู่ มื้อนี้คาดหวังเฮาสิเอา 5 โลเนาะ เอา 5 โล เพราะว่าช่วงเที่ยงเฮาก็เก็บไปแล้ว แต่เก็บบ่หลายปานใด ในช่วงเช้าที่เก็บหลายอีหลี เก็บจนเบิด นี่เกิดใหม่
10 โลบ่
นี่ ในท่อนนี่หลายนี่ แถวนี้ ถือว่ายังมีหลายอยู่เนาะ นี่ นี่ เห็ดพี่น้อง สองสายพันธุ์เนาะ สายพันธุ์นี้จะเป็นกูดๆแน่นี่ นางฟ้าภูฐานเนาะ อันนี้เป็นสายพันธุ์นางรมเทาตัวนี้ คักแท้นี่ หลายเนาะพี่น้อง ดอกงามงาม แกงเด้ แกงใส่หน่อไม้น้อยๆเนาะ หน่อไม้น้อยๆคือเดียวนี่ โอ้ย หน่อไม้ออกใหม่นี่ หน่อไม้น้ำหมอกนี่ ยิ้มหน่อยติ ยิ้มให้ท่านผู้ชมแหน่ เออ ยิงแข้วหรือยิ้มมึงยัน ยิ้มหรือยิงแข้ว
ยิ้ม ยิ้ม
เออ ยิ้มกว้างๆ ไก่จนตื่น เนาะ นี่ ได้หลายเติบไปเนาะพี่น้องเนาะ ดอกน้อยๆกำลังออก แตกก้นก็ออกในก้นเนาะพี่น้อง แตกในหม่องใดก็ออกในหม่องนั้นเนาะ ในหัวนี่ก็ออกนี่ ดอกนี่ก็ออก ถ้าเก็บไป ในช่วงนี้เห็ดมันราคามันบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ คนผู้เก็บเห็ดปลูกเห็ดก็จนส่งขาดเบิดพู้น ที่ส่งขาดเบิดพู้น หัวเข่าแล้ว บ่ได้ยัง บ่มีเงินซื้อใหม่ ก็เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะแม่เนาะ มันล้มแล้วมันบ่อยากใหญ่นี่ฮะ เบิ่งทรงนี่ ปกติมันจะใหญ่กว่านี้ เห็ดเผิ้งวึ่งเบิดแล้วปกติ แต่ว่าลมนี่บ่อยากใหญ่เด้อพี่น้อง อยากกูดอยากหยัง ถึงแม้นว่าลมสิบ่เข้าได้ก็อย่า อันส่ำนี้ก็ถือว่าเข้าแทบสิบ่ได้แล้วนะ ส่ำนี้ เอาแล้วนะ เข้ามาเดี๋ยวนี้ หดน้ำก็เย็นลง โอ้ บ่มีป่องจักดี ป่องก็ป่องน้อยๆหนึ่ง โอ้ เอาหลายแท้ หอมมาหลายแล้ว หมานได้แม่น ได้เห็ดหลายอีหลี จะไปหาอยู่ไสแม่ หลายแต่เห็ดนี่
เออ ยังหลายอยู่ตั๊ว อยู่พี้
ยังหลาย พี้ก็มีพี้ ทางฝั่งพี้ก็หลายพี้
ระวังเบิดเลยซะดอก
มาพี้ มาพี้ มาฝั่งพี้เจ้าฮะ เจ้าคนหมานน่ะมาหาฝั่งนี้ พออยู่บ่ละ 5 โล พออยู่เนาะ แม่ลาวเก็บไว้เด้อแม่ ดึงๆ ดึงๆ เลยพุ้น โอ้ ก้อนเหี่ยสะออกมานำหลัง บ่แม่นเนาะ เอาตะกร้าบ่ โอ้ย เอา เอา
บ่ได้ดึงก่อน มันลงอยู่ก่อน มันลง มันรวม มันอันนี้นี่มันห่างเนาะ
มันห่าง พี้ คนเก็บเห็ดไวที่สุด หน้าก้อนจักสิแตกก็จักสิเป็นจั่งใดบ่จัก คักไว
บ่มี
บ่มีแตกแม่นบ่ โอ้ ฮับประกันชำนาญบ่แห้งแล้วว่ะ บัดพายนั่นเด้ซั่น พายนั่นเป็นจั่งใดพายนั่น เออ เป็นจั่งซั่นบ่ เอาดอกเดียวได้บ่มาให้ ข้ามมาติ โตต่ำก็เจ้าอย่าเก็บแม่แม่ มันเก็บยากค่ะ ข้อยสิเก็บดอก มาพี้ เออ ในหลุมมันก็ออกเบิดแหละ
เจ้า ยังอยู่เลย
โอ้ย มันแห้งเด้ มันแห้ง
กรอบเรียบร้อย
ใส่มันกรอบแล้วบ่
นี่เด้
แห้ง แห้งคักอีหลี
เฮ็ดตากแห้ง
แม่ลาวยังเก็บเอาอยู่นะฮะ ยังบ่พอบ่แม่ เก็บบ่เบิดแล้วว่ะเฮ้ย เฮ็ดถุงแล้ว โอ้ ถอกเลยบ่นี่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งโลนำติ ยัง ยังสิเบิ่งอีกอยู่บ่ หรือว่ายังหยัง ยังบ่พอ โอ้ ทางนั้นจัดดีขนาด เฮ็ดคือเพิ่นสิเฮ็ดเลาะขายนี่ เอาไปส่งลูกค้าแท้
โอ้ย ก็ต้องดูดีไว้ก่อน
บ่ฮอดซ้ำโล
บ่ฮอดก็ใส่อีก สิยากอีก อ้าว พอดีปั๊บ
เออ
โอ้
พอดี เออ ก็ตกลงอันหนึ่ง
มา
แถมคืน เออ เอาอันคืนใส่ เอาใส่คืน ใส่คืน แถมอีกอันหนึ่ง เอา พอดี เกินนิดๆก็บ่เป็นหยัง โอ้ ยังบ่ทันฮอด
ยังบ่ฮอด
ใส่หลายๆ
เป็นดอก เป็นดอก
ที่เป็นดอก
ยังบ่ฮอดวะ
เบิ่งอยู่แม่ มันฮอดแล้วบ่
แล้ว
มันขาวแห้งบ่ใส่กะยาเด้อ
ใส่โลด บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย
เฮ้ย กะแถมเขาเจ้าเลย เออ แถมเขาเจ้าเลย มันบ่แม่นว่าเฮาสิไล่เอาเนาะ เฮาก็เติมน้ำหนักขึ้นอีกจักหน่อย ปะไว้สิมีไผกิน
ยังบ่
ยังอีกจักหน่อย พอ โอ้ กลายไปหลายเติบ
โอ้ เออ
เออ นั่นแหละ มาตรฐานโลดนะ ISO โลด มันต้องเป๊ะๆโลด เออ 4 โลแล้วพี่น้อง ตัวนั้นกะพอดี อุ้ย เกินนะฮะ
<laughs> มันกาย
เกินเลยฮะ 6 ขีด แต่ธรรมดา 10 พัน
เอาอีก
เอาอีก เอาอีก
พอแล้วค่ะ
บัดตัวนั้นเด้ มันสิได้บ่ โอ้ มันตูดไปหน้าได้แม่ มันซิกเฮา มันตูดไปหน้าบ่
บ่ บ่ บ่ตูด
ตูดหน้าหน่อยหนึ่ง
พอดีเลย
เอ้า ก็พอดี ก็พอดี แล้วแต่ เอา โอเค ได้แล้วสองถุง น้อยแล้วเจ้าใส่บ่เป็น หาเบิ่งผู้มืออาชีพเขาใส่พู้น พู้น มืออาชีพเขาใส่พู้น ไอ้ย้อยเพิ่นไปขายเด้ เว้าดีๆแม่ ที่แท้ก็เพิ่นก็บ่ได้ไปขายเองดอก
ไปส่งเองนี่แหละ
ไปนี่ก็ให้แม่ แม่นบ่
ไปส่งเองนี่แหละ จะเป็นโลนี่แหละ
เบิ่งนี่ เบิ่งตัวนี้ โอ้ 7 ขีด
ให้ 7 ขีดบ่ เติมอีก เอาอีกนะ บ่แม่นเติมอีก
มันเฮ็ดเต็มถุง มันเฮ็ดเป็นแบบเต็มถุง มันเฮ็ดเต็ม
ยังบ่ถืกใจ <laughs> บ่ถืกใจลาว บ่ถืกใจลาว บ่ได้ เอาติดเบิ่งอยู่นำมือเจ้าหา ได้แล้วบ่จัก 7 ขีดแล้วบ่จัก โอ้ย เกือบ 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 เกือบ
พอโล เกือบสิ่งเหล่านึง
เอามาไป เอาในนี้เลย
จับไปเลยเมื่อกี้
จับเลยบ่
จับมาเลย
เอาไปติดอีก จับมาเลยก็ได้ ได้ที่ ได้ที่
พอดี
พอดีเนาะ
เป๊ะเลย พอดีคือกันค่ะ
นี่ก็พอดี เอา <laughs> พอดีเป็นเด้อ เจ็ดถุงเนาะ เจ็ดถุงถืกอยู่ 5 โล 6 โลเนาะแม่เนาะ
ยังอันนี้บ่
อันนี้หั่นก็ถุงละ 10 พันแม่นบ่
เออ
ตัวนี้ ตัวเจ้าเฮ็ดใหม่นี่ก็ถุงละ 10 พัน สามถุง
ได้ 2 ขีด
เออ ถุงละ 10 พัน บัดตัวน่ะบัดถุง 15 พัน ก็ถุงละโลตัวน่ะ
มันบ่ได้หรอก
มัดบ่ให้เขาใส่
เอามาเลียนกันอยู่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกัน นี่คาบแลงพี่น้อง น้ำล้นแล้ว นี่คาบแลงเนาะ ก็สิประมาณนี้ เอ้า คลิปนี้ก็ถือว่าจบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เอ้า โอเค จบก่อน